อาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอุ้ยครับ
ค่ะ อาจารย์คะ วันนี้เราเอ่อ
วันนี้วันนี้ผมพูดถึง
คงหนีไม่พ้นข่าวใหญ่นะคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ก็คือกรณี สวรรคตของควีนอลิซาเบธที่สองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่จริงมันก็ค่อนข้างจะช็อกนะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นยังมีข่าวว่าท่านคล้ายๆกับรับนายกคนใหม่ใช่ไหมของอังกฤษ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือนายกเก่าไปลาออกจากตำแหน่งแล้วก็เอ่อรับ
แต่งตั้งแต่งตั้งนายกใหม่
เอ่อ ใช่ค่ะเหมือนกับแต่งตั้งนายกใหม่ คือสองวันผ่านไปเองอะค่ะอาจารย์เพราะเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยค่อนข้างช็อกพอสมควร
ใช่ใช่ ใช่แล้วแล้วก็เป็นเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญเลยนะของประชาคมโลก
ค่ะอาจารย์คะ
เพราะว่าท่านเ เสียชีวิตตอนที่อายุเก้าสิบหกพรรษาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ ช่วงที่ท่านอยู่เนี่ยก็เป็นที่ยอมรับในเรื่องความความดีงามของท่าน ท่านเหมือนกับเป็นเป็นสัญลักษณ์ของของความมีเสรีภาพนะ
อืมค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องของความสงบสุขเรื่องของความต่อเนื่องในสังคมโลกเนี่ย แล้วที่สำคัญผมผมมองว่าท่านเป็นสัญลักษณ์เลยนะของ
อืม
ของเอ่อความอะไรความดีงามความอบอุ่นนะ อย่างดูในรูปเนี่ยเราก็เห็นเลยนะดูในรูปเนี่ยถ้าใคร
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครมีโอกาสได้ยินอยู่ตรงนั้นนะ คิดว่าคงจะรู้สึกอบอุ่นเลยละ
ค่ะ อืมอืมใช่ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการให้ความหวังกับว่าว่าว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะสิ่งดีๆคงจะเกิดขึ้น ในท่ามกลางท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความขัดแย้งที่เราเห็นอยู่ในโลกขณะนี้นะครับ
ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ
นั่นถือว่าเป็นเป็นเป็น
แล้วเพราะว่าพระองค์ครองราชย์นานมากด้วยนะคะอาจารย์คะผ่าน
โอ้ครับ
เหตุการณ์ใหญ่ๆของโลกมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
พอตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
อ๋อ ค่ะ
พูดง่ายๆว่าท่านขึ้นครองราชย์ ในปีที่ผมเกิดอ่ะ เจ็ดสิบปีเจ็ดสิบปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเห็นมาหมดถูกไหม
อ๋อค่ะ ค่ะ อ่าอ่า
แล้วก็ตลอดเวลาที่ท่านท่านเอ่อ ท่านอยู่ในราชสมบัติของท่านเนี่ยท่านก็ได้พบปะผู้คนตลอด
ค่ะ ค่ะ
งั้นท่านเห็นท่านเห็นมาหมดเลยและและผู้นำต่างๆของโลกเนี่ยก็ก็คล้ายๆกับว่าให้ความเคารพ เพราะว่าท่านท่านผ่านมาหมดอย่างอย่างผู้นำของโลกตอนนี้ทั้งจีนและรัสเซียเนี่ย
อืม ค่ะ
เข้าใจว่าก็
ค่ะ
ก็ คล้ายๆกับว่าตอนท่านขึ้นครองราชย์ก็ยังยังไม่เกิดมั้งเลยเดี๋ยวเพิ่งเกิดเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเป็นเป็นสิ่งที่คล้ายๆกับว่าท่านเหมือนกับเป็นเป็นหลักยึดนะเป็นเป็นจุดยึด
อ่าใช่ค่ะ
ให้ให้กับสังคมโลกแล้วก็
อืม
เอ่อคือตอนตอนที่ท่านได้รับ เอ่อราชาภิเษกเนี่ยอายุประมาณแค่ยี่สิบเจ็ดปีเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะโอ้โหยังถือว่าเด็กมากอะค่ะ
นะก็ที่ที่ที่คุณอุ้ยพูดเมื่อกี้ถึงเศรษฐีอะ เศรษฐีนี่ยังหาเงินง่ายนะ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าการที่สามารถที่จะอายุขนาดนั้นนะแล้วก็ทำหน้าที่เป็นประมุขประเทศนะ
<chuckles> ค่ะ
ใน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 ท่ามกลางไอ้ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังสงครามโลกที่สองก็ต้องถือว่าเป็นงานที่หนัก
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืม
เพราะตอนนั้นถ้าจำได้เนี่ยการเมืองโลกแบ่งเป็นสองขั้วใช่ไหม
ใช่ค่ะโอ้โฮตอนนั้นยังรุนแรงมากค่ะ
หลังหลังสงครามโลกที่สอง ใช่มีขั้วประชาธิปไตยกับขั้วสังคมนิยมแล้วก็มีสงครามเย็นมีการความขัดแย้ง
อาค่ะ
ตัวเศรษฐกิจเองเนี่ยสหรัฐก็เป็นประเทศมหาอำนาจใหม่ใช่ไหมหลังสงคราม
ค่ะ อืม
ก็คล้ายๆกับว่าต้องการจะจัดระเบียบโลกใหม่
อืม อา ใช่
ใช่ไหมภายใต้ระบบพหุภาคีคือไม่ให้คนตัดสินใจคนเดียวนะ
ค่ะ ค่ะอืม
เพื่อที่แล้วก็ส่งเสริมระบบประชาธิปไตยแล้วก็ตลาดเสรี ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อจะลดอิทธิพลของประเทศมหาอำนาจเดิมๆใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ที่เคยมีในเศรษฐกิจโลกเช่นอังกฤษนะฝรั่งเศส
ค่ะ
ไอ้ไอ้แรงกดดันเหล่านี้มันก็เลยนำไปสู่การเรียกร้องของประเทศที่เคยอยู่ในอาณานิคม ของประเทศมหาอำนาจอย่างอังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยเรียกร้องให้ให้ต้องการมีอิสรภาพใช่ไหมครับ
อาค่ะ ค่ะ อืม อืม
มันก็มันก็เลยคล้ายๆกับว่าเป็นเป็นตัวที่จะกระทบการคงอยู่เลยของจักรวรรดิอังกฤษอ่ะ ที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
British Empire สมัยที่เราเรียนกันเด็กๆจำได้ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันเนี้ยก็เลยเป็นผมคิดว่า เอ่อ นั้นโจทย์ของอังกฤษในตอนนั้นก็คือต้องการที่จะรักษาสถานะของอังกฤษในเศรษฐกิจโลกเอาไว้ ในประชาคมโลกเอาไว้
ค่ะ
โดยการยอมรับ
อืม
ไอ้ไอ้ภาวะตกต่ำนะของจักรวรรดิอังกฤษ แล้วก็ส่งเสริมให้ให้ประเทศที่เคยเป็นประเทศอาณานิคมเนี่ยมีเสรีภาพในการปกครองตนเองนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วก็แล้วก็คล้ายๆกับว่าพยายามที่จะรวมกลุ่มกันใหม่เปลี่ยนสภาพเป็นการรวมกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ภายใต้ภายใต้
อา
concept ของเอ่อ เครือจักรภพอังกฤษใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะรักษาไอ้ความสมานฉันท์แล้วก็ความผูกพัน
ค่ะ อืม อืม
ที่ประเทศเหล่านี้มีกับอังกฤษนะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นความตั้งใจของท่านที่ซึ่งเราสะท้อนความตั้งใจของควีนอลิซาเบธที่สองนั่นแหละ
อืมอืม
ตั้งแต่ก่อนก่อนขึ้นครองราชย์เลยที่ท่านพูดตั้งแต่สมัยอายุยังไม่ถึงยี่สิบเจ็ดเลยนะ แต่ว่าหน้าที่ของพระองค์เนี่ยก็คือการดูแลประชาชนของพระองค์
ค่ะ อืม
ไม่ว่าชีวิตท่านจะสั้นหรือยาวนะ
อืม
แต่ผมคิดว่าท่านก็ได้ทำหน้าที่นี้มามามาต่อเนื่อง
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ประสบความสำเร็จมาก ถ้าเราจำได้เนี่ยเครือเครือจักรภพอังกฤษตอนนี้มีสมาชิกประมาณห้าสิบกว่าประเทศนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประชากรประมาณ สองจุดห้า สองจุดห้า พันล้านคน
ก็ก็เยอะมากเลย ห้าห้าสิบ
เยอะมากเลย
กว่าประเทศค่ะอืม
ผมคิดว่าเป็นประมาณหลายเกือบเกือบครึ่งหรือมั้งหรือมากกว่าครึ่งของของประชากรโลกอีกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แล้วก็สิบห้าประเทศในในในกลุ่มนี้ก็มี พระมหากษัตริย์อังกฤษเป็นเป็นประมุขตามกฎหมาย
อืมอืม
เราเราก็ถือนี่เป็นตัวอย่างนะ ของของความสำเร็จที่ที่พยายามจะดูแลการการเปลี่ยนแปลงต่างๆและภายในอังกฤษเองเนี่ยก็เศรษฐกิจอังกฤษก็เติบโตต่อเนื่องนะช่วงเจ็ดสิบปีที่ผ่าน
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาเยอะ
ค่ะ
แล้วก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งตอนนั้นหลักๆเนี่ยถ้าเราจำได้เนี่ยจะมีอยู่สองเรื่องสำคัญเลย ก็คือเรื่องการแบ่งแยกดินแดนของของประเทศไอร์แลนด์ใช่ไหม
ค่ะ อา
ที่เขาเรียกว่า Irish Problem เออแล้วก็เรื่องของปัญหาชนชาติเชื้อชาติในอังกฤษ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะคนมาจากที่ต่างๆเนี่ย
อา โอ
เต็มไป้หมดเลยใครไปเที่ยวลอนดอนนี่จะรู้เลยนะว่าตอนนี้
แทบไม่ ปใช่ค่ะ ไปเมื่อไหร่เนี่ยแทบไม่เห็นผิวขาวแล้วอะอาจารย์
ทำเป็นอังกฤษ เออเนี่ยเนี่ยแล้วมันก็สร้างจริงๆลึกๆเนี่ยมันสร้างความขัดแย้งใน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 สังคมนะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อย่างไปดูในโรงเรียนก็ดีในอะไรก็ดีเนี่ยมีมีมีคนจากที่ต่างๆเข้ามาโดยใช้สัญชาติอังกฤษเนี่ยพูดง่ายๆใช่ไหมครับ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแต่ต่างก็สามารถไปได้แล้วก็ท่านก็เป็นจุดรวมของของของประเทศแล้วก็เป็นที่ยอมรับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในภาวะวิกฤตใหญ่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านก็จะทำหน้าที่ให้ให้กำลังใจ
ค่ะ
เช่นอย่างกรณีของโควิด
อาใช่
สิบเก้า ถ้าจำได้นะที่ออกที
ใช่ค่ะ จำได้เลย ใช่ค่ะอืม
อันนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นทำให้ไอ้ความเคารพที่เอ่อที่ประชาชนมีต่อท่านเนี่ยก็ก็
ค่ะ
เป็น ใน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 ส่วน
อืมอืม ค่ะ
ดูแล้วก็เป็นเป็นความสำเร็จที่ที่ ที่น่าประทับใจมากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วพระองค์เองเนี่ยก็ ก็ คือนอกจากได้รับการยอมรับในฐานะที่เป็นประมุขของประเทศ ประเทศใหญ่อะนะคะ แต่ว่าตัวพระองค์เองเนี่ยก็มี มี เรียกได้ว่ามีความสามารถโดยพระองค์เองอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์คือมีหลายคนบอกว่าท่านฉลาดมาก
เอาแน่นอนแน่นอน
แล้วก็ท่านมีอารมณ์ขันเยอะมาก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับคือผมว่าผมว่า
อืม
จุดเด่นของท่านก็คือท่านท่านมีความรู้อะ เพราะว่าท่านท่านพบปะกับผู้นำโลกมาตลอดอะ
ค่ะ อาใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดินท่านเดินทางเยอะมากนะ เอ่อถ้าดูในดูในตัวเลขต่างๆเนี่ยท่านเดินทางท่านเป็นเป็นประมุขของประเทศที่เดินทางมากที่สุดเลย
ใช่ๆค่ะ
เคยมาประเทศเราสองครั้งนะนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อาจารย์คะอืม
แล้วครั้งครั้งนั้นครั้งสุดท้ายก็ตอนที่ผมอยู่แบงค์ชาติเนี่ยท่านท่านท่านก็ท่านก็มาแบงค์ชาติช่วงนั้นนะครับแต่ท่านเป็น
ค่ะอ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านเนี่ยท่านทำให้ท่านมีมีความรู้รู้จักได้การได้สัมผัสพูดคุยเนี่ย แล้วงั้นเวลาที่ท่านถามคำถามเนี่ยจะลึกซึ้งและตรงประเด็นมาก
อืม ค่ะ อืม อืม
แล้วแล้วก็มีมีคนถึงขนาดพูดว่าเออฉันใช้วิธีการถามคำถามเนี่ย เป็นวิธีการที่จะสร้างสร้าง
อ๋อ
สร้างอิทธิพลในความคิดของคน เช่นถ้าเผื่อคนนี้บอกว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ท่านอาจจะถามคำถามต้องกลับไปคิดใหม่
อืม อา <chuckles> ค่ะ
อะไรแบบนี้เออเออคือไอ้อย่างอย่างเรื่องเศรษฐกิจก็มีตัวอย่างนะอย่างอย่างหลังวิกฤตเศรษฐกิจโลกปี
เออ ๆค่ะ ค่ะ
สองพันแปด เนี่ย
ค่ะค่ะ
ใหม่ๆเลยเกิดขึ้นใหม่ๆเลยท่านก็ไปเสด็จเยี่ยมที่มหาวิทยาลัยลอนดอนนะนะ London School of
ค่ะ
Economics ซึ่งดังมาก
ค่ะค่ะ
ดังมากเลยแล้วตอนนั้นไปช่วงวิกฤตใหม่ๆในระหว่างการสนทนากับกลุ่ม professor ต่างๆเนี่ย ก็คุยกันเรื่องวิกฤตนี่แหละแล้วก็เรียนว่าเป็นวิกฤตที่ใหญ่มากคราวนี้นะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ท่านก็เลยถามไปถามไปอย่างเงี้ยว่าอ่ะถ้าเผื่อใหญ่มากทำไมไม่มีใครมองเห็นว่าจะมา
<chuckles>
อะไร
อืมอืม
ไม่มีใคร ไม่ไม่ไม่มีใครตอบได้เออไม่มีใครตอบได้
ศาสตราจารย์ต่าง ๆอึ้งกันไปเลยอืมอืม
ต้องต้องถวายถวายรายงานเป็นคำตอบประมาณ
ค่ะ โอ้โฮ โอ
หลายเดือนต่อมาอันนี้อันนี้คือตัวอย่าง
้ <chuckles> ค่ะ
และอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของความห่วงใยที่ท่านมีกับ กับประเทศและพลเมืองของท่านนะ แต่พออย่างนี้ก็มันต้องมีการตัดสินใจ
ค่ะ
ใหญ่ๆโดย referendum โดยเป็นประชามติ
ค่ะค่ะ
ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่เราก็เห็นว่าท่านจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวใช่ไหมแล้วก็เคารพผลที่ออกมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างกรณี Brexit จำได้ไหม
อา
อ่าเนี่ยมันก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนว่าต้องการอะไร
ใช่ๆก็ให้ลงคะแนนกันไป
แต่ก็มีมีมี ใช่มีเกิดสะท้อนว่าเรื่องที่เขามีการลงคะแนนที่สกอตแลนด์ ว่าจะแยกตัวออกจากอังกฤษหรือเปล่า
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นประเด็นที่ที่ท่านห่วงแต่ท่านก็พยายามสื่อสารความห่วงใยนี้
อืมอืม
ให้กับของท่านเนี่ยอันนี้ก็เป็นเป็น
ค่ะ
เป็นแค่เป็นตัวอย่างของการแสดงความห่วงใย
ค่ะ
แล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนจดจำ
อืม
แล้วก็เห็นว่าเนี่ยก็คือการการทำงานการทำหน้าที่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 ทุ่มเทของของพระองค์ท่าน
อืม อืม
เราไม่แปลกใจเลยนะอย่าง
ค่ะ
ดูใน ดูในทีวีนะ
ใช่ค่ะ
ตอนตอนเคลื่อนพระศพออกจากที่สกอตแลนด์เนี่ยจะเห็นว่าคน
โอ้คนเยอะมาก
ยืน
ต ไปตลอดแนวถนนเลย
คนยืนยัง เออ ครับ วันนี้ก็เลยก็เลยเขียนเขียนเป็นเป็นการอาลัยอาวรณ์กับการจากไป
อืมเป็น ค่ะค่ะ
ของควีนอลิซาเบธที่สองครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ขา สำหรับวันนี้ค่ะ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ